จ้างมันโต๊ะอีก20 บาท
มา
ไอ้ที่มื้ออื่นอยู่ไสมีแต่คนถาม
หนองบัวครับ
หนองบัวบ่
อยู่หัวเมฆตัวนี้แหม
บั้งไฟมีจักบั้ง
ไฟก็สิวาง 17 นี่
ประมาณ 17 ปาดนะครับ หนองบัวนี่อำเภอหยัง
อำเภอเมือง
อ๋อ ยโสนะครับ อำเภอเมืองนะครับ ขุมเงินนะครับ ตำบลขุมเงิน อำเภอเมืองยโสธรนะครับ พบพ้อกับไอพี ไอกะทินะครับ ทีมงานเต็มรูปแบบนะครับผม ลูกเป็ดน้อยไปอยู่บ่ มื้ออื่น มื้ออื่นเราไปอีกสนามหนึ่งบ่
มีสนามเดียว
มีสนามเดียวบ่ เห็นผู้ใดบอกข่อยว่ามีรายการบ้านเราน้อย จักแม่นบ่แม่น
โยกรายการเราน้อย
โอเคนะ น่าจะนะครับ โอเคนะครับ
ไปพุ่น
น่าจะนะครับ ยกรายการไปหม่องเดียวนะครับ
งานปักโบ
ประเพณีปักโบนะครับนะ เจ้าเดียวกันนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ ไปพบกับพ้อทีมงานกะทิลอยฟ้า
แล้วถ้า
มื้ออื่นนั่นถ้าแม่นกะทิชุดใหญ่นั่น ผมก็มีเสื่อกะทิอยู่เด้อครับ
บ่
หนึ่งเปหนึ่งที่นั่ง
โอ้ ครับ
เปหนึ่ง
บ่ได้ว่ากัน
บ่ได้ว่าเด้ ให้จิ
ใหญ่เขาว่า
ว่ากะทิชุดใหญ่เนาะ
นี่เปผมก็จองไว้แล้วหนึ่งที่นั่ง
บาดนี้มื้อเช้าสิหมงวางสิเด้อ
วางใด วางใด
อัน คือว่ากะทิชุดใหญ่
เออ
ถ้าเขากะทิชุดใหญ่มีสีหมงเด้เพิ่นว่า เขาก็เลยว่า เจ้าจะฟังบ่คัก คันมีสีหมงนะมันต้องชุดใหญ่มากๆ เพิ่นว่า อันใหญ่ซื่อๆ บ่มีเจ้าเด้ว่าซั่น ถ้าใหญ่มากๆ นี่มันจึงมีสีหมงว่า
<laughs>
คันมีชุดใหญ่มากๆ กันเจ้าจังไป
โอ้ย อดมาเลย อายข่อย <laughs> ชุดใหญ่ซื่อๆ บ่มีเหล้านะครับ ต้องชุดใหญ่มากๆ นะครับ จังสิมีไอ้มงนะครับผม มา มื้ออื่นก็พ้อแต่กะทินะครับ เมื่อวานเราประกาศเรารับงานเด้ ปีนี้มีงานเดียว แต่อยู่บ้านย่อ <laughs> เจ้าไปอยู่บ้านย่อ หรือให้เรา
ไปนำกัน
ไปนำกัน โอเคครับ
มีงานเดียวแหละ
มีงานเดียวปีนี้
เพิ่นโทรมา เพิ่นว่ามื้อเช้าบ้านเพิ่นยังโทรถามอยู่เด้
เอาว่างใด
อันไอ้ที่มันย่อมื้อใดเพิ่นว่า
เออ
ที่ 29 มิถุนา
เออ
สิประกาศงานเด้อ ข่อยมีงานเดียวแหละเพิ่นว่า
29 มิถุนามีงานเดียว เราประกาศทวนๆ หมู่บ้านนี่มีงานเดียวปีนี้นะครับ ขอบคุณนายกะทินะครับ สำหรับข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับงานประเพณีวันที่ 13 นะครับผม เดี๋ยวลุงหลอดสิลงรายการไอ้กะทิทั้งเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกันครับ หลอดสินำก้นต่อยๆ ผู้ใดมักฟังเสียงลำนะครับ ไอ้กะทิลอยฟ้านะครับ กดติดตามช่องหลอด FC ไว้นะครับผม
ช่วงนี้ก็สิบ่ทัน
ทันได้ลำบ่
บ่ทัน 100 เปอร์เซ็นต์
ทันได้ 100 เปอร์เซ็นต์ โอเค
ประเพณี 100 เปอร์เซ็นต์
นะครับ
มีปักบัวลอยปักหยัง
โอเคนะครับ บ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับผม เป็นเรื่องธรรมดาครับ บัก 100 นะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับผม
ปักบัว 100 จอดรถ 100 ไปสินะ
โอเค
แบบนี้นะ
อยู่ประมาณนี้หน่อยเนาะ เออ FC ที่นำไปก็ต้องทำใจนะครับผม แนวมักไปโลดนะครับผม หลายปานใดก็ยังไปอยู่ดอกนะครับผม คันว่าแพงก็นั่งอยู่บ้าน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ